ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ขออย่าตีความทักษิณพาดพิงคนบ้านป่าเชื่อไร้รอยร้าวพรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนครับเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่กล้ามีรอยร้าวหรอกครับเพราะอะไรครับเพราะไม่ว่านะครับพรรคเพื่อไทยนายกเศรษฐาจะทำอะไรทักษิณจะพูดอะไรก็แล้วแต่ถ้าพรรคร่วมมีปัญหานายกรัฐมนตรีพูดคำเดียวพรรคร่วมจะกลัวขี้หดตดหายกลัวจนขี้ขึ้นสมองกลัวจนขี้ราดเต็มกางเกงอย่างแน่นอนนั่นก็คือบอกงั้นยุบสภานะเท่านี้เองครับรับประกันได้พรรคร่วมนะครับไม่มีเสียงครับยืนกุมเป้ายืนกุมไข่อย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะพรรคร่วมรัฐบาลกลัวที่สุดคือการยุบสภาเพราะถ้ายุบสภาแล้วพรรคร่วมไม่มีไม่สามารถที่จะเข้ามาเป็นสสได้แน่นอนไม่สามารถเข้ามาเป็นรัฐบาลแน่นอนเพราะฉะนั้นเชื่อเถอะครับว่ายังไงก็แล้วแต่พรรคร่วมไม่มีทางที่จะกล้าหือกับพรรคเพื่อไทยหรือมีการกล้าหือกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาณตอนนี้เพราะถ้าหือเมื่อไหร่นะครับพูดคำเดียวว่างั้นยุบสภาพรรคร่วมรัฐบาลกลัวจนขี้หดตดหายกลัวจนขี้ราดเต็มกางเกงกลัวนะครับจนขี้ขึ้นสมองรนลานไปตามๆกันในทันที ภูมิธรรมมั่นใจไม่กระทบคดีนายกรัฐมนตรีขออย่าตีความทักษิณพูดถึงบ้านป่าเชื่อไร้รอยร้าวพรรคร่วมนะครับเหตุแค่แสดงความคิดเห็นปกติสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระบุปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองมาจากคนที่อยู่ในบ้านป่าว่าเห็นท่านทักษิณบอกว่าไม่รู้ว่าอยู่บ้านไหนไปวิจารณ์ในสิ่งที่ไม่รู้ว่าท่านคิดอะไรตนคงพูดยากก็อย่างที่บอกนะครับว่าคนอย่างภูมิธรรมแหละครับจะกล้าวิจารณ์ทักษิณจะกล้าพูดไม่ดีกับทักษิณจะกล้าที่จะพูดอีกทางหนึ่งของทักษิณจะกล้าพูดสวนทางกับทักษิณเป็นไปไม่ได้หรอกครับภูมิธรรมนะครับเต็มที่ก็ได้แค่กุมไข่แล้วก็ดีครับผมเหมาะสมครับท่านนี่คือภูมิธรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ทักษิณจะพูดอะไรนะครับภูมิธรรมก็มึนๆงงๆนะครับเลิกอุ๊งอิ๊งสักทีเถอะครับภูมิธรรมเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยมองเช่นเดียวกับนายทักษิณหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยนะครับอยู่แต่ในเรื่องที่ตัวเองเกี่ยวข้องและพยายามแก้ปัญหาเหล่านี้บางประเด็นก็มีความเห็นที่ต่างกันบ้างส่วนประเด็นที่เป็นเรื่องค้างคาที่ขบวนการยุติธรรมต้องการให้จบก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของขบวนการยุติธรรมไปส่วนที่นายทักษิณพูดเช่นนั้นจะส่งผลให้การต่อสู้คดีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเกิดความยุ่งยากหรือไม่นั้นนายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยเป็นปกติที่แต่ละคนมีความคิดเห็นในเรื่องต่างๆและแสดงออกก็เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองหรือใครทั้งสิ้น สถานการณ์ของนายกรัฐมนตรีและคดีต่างๆก็เป็นไปตามขบวนการยุติธรรมไม่ได้มีใครแทรกแซงได้ไม่ได้มีใครแทรกแซงได้แล้วทำไมคุณทักษิณบอกว่านะครับวันนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับโดนข่มขู่นะครับ คืออะไรครับภูมิธรรมนะภูมิธรรมเลิกอุ๊งอิ๊งดีกว่าครับผู้สื่อข่าวถามว่ามีคนว่ามองว่าการที่ทักษิณออกมาพูดเป็นผลเสียมากกว่าภูมิธรรมกล่าวว่าคิดมากเกินไปไม่ต้องไปคิดมากต้องไปถามท่านเราเป็นคนฟังและตนก็ไม่ได้ฟังจากปากเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรแทนเมื่อถามว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคอาจจะไม่พอใจที่ไปกล่าวหาถึงบุคคลในบ้านป่าแบบนี้นายภูมิธรรมกล่าวว่าก็ไม่เห็นมีพรรคร่วมไหนที่ไม่สบายใจนะโทรศัพท์ก็ยังคุยกันอย่างปกติและนายทักษิณก็ไม่ได้บอกว่าบ้านป่าที่ไหนบอกแค่บ้านในป่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณภูมิธรรมอาจจะสมองเลอะเลือนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแก่เกินไปหรือเปล่านะครับที่ไม่รู้อะไรแบบนี้หรือแกล้งไม่รู้เลิกอุ้งอิงอย่าคิดว่าประชาชนรู้ไม่เท่าทันอย่าคิดว่าประชาชนไม่รู้ครับเมื่อถามย้ำว่านะครับในทางการเมืองก็รู้กันดีว่าเป็นบ้านใครนายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่หรอกทั้งในการเมืองและปกติก็เหมือนกันถ้าเป็นการพูดไม่ชัดเจนหรือพูดลอยๆก็อย่าไปตีความเพราะมันตีความได้หลายอย่างไม่เช่นนั้นจะเป็นปัญหายืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับพรรคร่วมรัฐบาลและเราก็เจอกันอยู่บ่อยๆนะครับวันนี้นะครับภูมิธรรมออกมาพูดนะครับก็อย่างที่บอกว่าคำพูดของภูมิธรรมเชื่อได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้นะครับประชาชนคิดกันเองแต่สำหรับผมผมบอกเลยว่าภูมิธรรมคำพูดของภูมิธรรมเชื่อไม่ได้นะครับเชื่อไม่ได้นะครับเพราะภูมิธรรมชอบอุ้งอิงนะครับเพราะภูมิธรรมเนี่ยชอบอุ้งอิงและก็ต้องบอกว่าวันนี้ฝากไปถึงภูมิธรรมว่าภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แก้ปัญหาเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคที่ราคาแพงเอาแพงเอาเนี่ยนะครับคุณมีแนวทางในการแก้ปัญหายังไงนอกจากกินข้าวสิบปีโชว์หรือนะครับออกมาบอกว่านะครับขอความร่วมมือนะครับผู้ประกอบการให้ตึงราคาสินค้าคุณทำได้แค่นั้นแหละครับผมอยากได้ยินว่าวันนี้กระทรวงพาณิชย์มีแนวทางในการแก้ปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีการแก้ปัญหาแบบนี้เคยทำหรือเปล่าครับ คุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อย่านั่งกินเงินเดือนไปวันๆทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับประชาชนบ้างสินค้าแพงขึ้นแพงขึ้นสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้นแพงขึ้น เมื่อไหร่กระทรวงพาณิชย์จะแก้ไขครับฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ